ตีว่าเนี่ยเป็น high ที่1เนี่ยแล้วเขาก็เป็น high ที่2ที่เขา ต่ำลง ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นเทรนขาลงแหละแรงซื้อน่าจะมามากกว่าเนาะ จังหวะนั้นอ่ะไปดูต่อ มาวิ่งเข้ามาแล้ว ต้องรอราคานะคะเพราะแนว กว้างอยู่ อันนี้มี reject เนาะแล้วก็กดเข้า เท่ากับไส้ก่อนหน้าเลย โดนแล้ว โดนแล้ว อ่ะ มีแรงขายนะมีแรงขายมา แสดงว่ามาจากตรงนี้ นี่เขาชนกัน แรงขายเข้า